เมื่อหนุ่มเนิร์ดโชคดีได้พ่อมดพันปีมาสอนเวทมนต์ให้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องศึกอภินิหารพ่อมดถล่มโลกค่ะ ฉายเมื่อปี สองพันสิบ เรื่องราวเริ่มต้นที่ นานมาแล้วในยุคที่โลกเต็มไปด้วยสงครามขมังเวท เมอร์ลิน จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ได้ถ่ายทอดเคล็ดวิชา แก่ศิษย์ที่เขาไว้วางใจสามคน ซึ่งได้แก่บาลทาซา เวโรนิกา และฮอวาร์ด แต่ทว่าในขณะที่เมอร์ลินกำลังต่อสู้กับมอร์แกนนา จอมมารผู้โหดเหี้ยม ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเขา ฮอวาร์ดกลับเผยธาตุแท้ หักหลังอาจารย์ของตัวเอง ช่วยเหลือมอร์แกนนา จนทำให้มอร์แกนนาแทงเมอร์ลินได้ ซึ่งด้วยชัยชนะนี้มันก็ทำให้มอร์แกนนาได้ครอบครองมนต์คาถาที่อำมหิตที่สุดนามว่ามนต์ปลุกวิญญาณ หรือมนต์ที่สามารถปลุกกองทัพภูตผี และสะกดให้มนุษย์เป็นทาสได้ สักพักหนึ่งบาลทาซาก็ตรงมาพ่อมดเมอร์ลินจึงได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย รีบมอบแหวนมังกรของเขาให้แก่บาลทาซาพร้อมกับสั่งเสียว่าแหวนนี้มันจะนำไปหาเด็กที่เป็นทายาทแห่งพลังเมอร์ลิน พามเมอร์ลิเนียน หรือผู้ที่จะสามารถสั่งหารมอร์แกนาได้ จากนั้นบาลทาซากับเวโรนิก้าก็ออกตามล่ามอร์แกนาใช้พลังพยายามขัดขวางนางทุกทาง แต่ทว่าพวกเขาก็สู้นางไม่ไหว เวโรนิก้าจึงได้ตัดสินใจสละชีวิตตนเอง ใช้เวทเรียกวิญญาณของมอร์แกนามากักขังไว้ในร่าง และค่อยๆ ปิดชีพนางจากภายใน บาลทาซาที่เห็นแบบนั้น เขาก็รู้สึกรับไม่ได้ เขาจึงได้เลือกที่จะรักษาชีวิตของเวโรนิก้าไว้ พร้อมกับตรึงวิญญาณของมอร์แกนาโดยการใช้กรีมโฮคุกอาคมที่ไร้ทางหนี ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาบาลทาซาก็ได้ต่อสู้กับจอมเวทอีกมากมาย ที่คิดจะปลดปล่อยมอร์แกนาพร้อมทั้งจองจำพ่อมดและแม่มดพวกนั้นเพิ่มชั้นให้กับคุกอาคม จนอยู่มาวันหนึ่งฮอวาร์ดก็ถูกตรึงเช่นกัน หลังจากนั้นบาลทาซาก็ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการออกเดินทางตามหาเด็กที่ถูกเลือก ว่ากันว่าบาลทาซาไม่เคยเลยที่จะลดละการค้นหาจนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป หนึ่งพัน ปีต่อมา หนุ่มน้อยนามว่าเดฟกำลังไล่ตามกระดาษโน้ตที่เขาเขียนถามสาวที่แอบชอบหรือเบกกี้ว่าอยากจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนกัน ซึ่งเมื่อเบกกี้เขียนคำตอบลงไป กระดาษมันก็ปลิวไปตามลมและเปลี่ยนทิศทางไปมาจนมาถึงที่หน้าร้านขายของโบราณแห่งหนึ่งซึ่งในขณะที่เดฟกำลังจะคว้ากระดาษโน้ตมาอ่านกระดาษโน้ตมันก็ปลิวเข้าไปในร้านอีกเดฟจึงจำเป็นต้องเข้าไปในร้านนั้นพยายามมองหากระดาษโน้ตจนอยู่ๆบาลทาซ่าก็ตรงมาเดฟจึงตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะพยายามอธิบายว่าทำไมเขาถึงเข้ามาในร้านซึ่งด้วยเหตุการณ์ที่เดฟเล่ามันก็ทำให้บาลทาซ่ารู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นเหตุบังเอิญเกินไปเขาจึงได้ตัดสินใจนำแหวนมังกรของเมอร์ลินออกมาให้เดฟดูทั้งยังได้พูดออกมาว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนวิเศษถ้ามันถูกใจเธอเธอก็เอาไปเลยเดฟจึงได้ลองหยิบมันขึ้นมาดูทันใดนั้นแหวนมังกรก็เริ่มขยับและวิ่งไปที่นิ้วของเดฟพร้อมกับสวมใส่ให้ทันทีเดฟก็รู้สึกประหลาดใจมากส่วนบาลทาซ่าเขาก็รู้สึกดีใจมากแต่เขาก็พยายามกั้นอารมณ์ไว้แล้วบาลทาซ่าก็ตรงไปพูดกับเดฟว่าโตไปวันหนึ่งข้างหน้าเธอจะเป็นจอมขมังเวทคนสำคัญและบทเรียนแรกจะเริ่มณบัดนี้แล้วบาลทาซ่าก็ตรงไปที่ห้องลับเพื่อนำคัมภีร์ของเมอร์ลินมามอบให้แก่เดฟแต่ทว่าขณะที่บาลทาซ่าไปเดฟก็บังเอิญใช้พลังของแหวนดึงกรีมโฮออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจและเมื่อเดฟสัมผัสโดนกรีมโฮทันใดนั้นประตูคุกชั้นที่หนึ่งก็เปิดออกทำให้ฮอวาร์ดได้ถูกปลดปล่อยออกมาแล้วฮอวาร์ดก็เอ่ยถามเดฟว่าปีนี้ปีอะไรเดฟก็ไม่ตอบเพราะเขามัวแต่ยืนอึ้งฮอวาร์ดจึงจะใช้เวทมนต์ลงโทษเดฟที่ทำให้เขาเสียเวลาทันใดนั้นบาลทาซ่าก็ตรงมาใช้พลังผลักฮอวาร์ดขึ้นไปติดบนเพดานฮอวาร์ดก็ใช้เวทมนต์โต้กลับทั้งสองจึงได้ตรงเข้าต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใครเดฟที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบคลานหนีพร้อมกับอุ้มกรีมโฮไว้ตามคำสั่งของบาลทาซ่าแล้วบาลทาซ่าก็จับมือฮอวาร์ดยื่นไปทางไหวิเศษให้มันดูดกลืนพวกเขาเข้าไปผนึกในไหด้วยกันจากนั้นเดฟก็ออกไปจากร้านได้ทันใดนั้นครูก็ตรงมาดุเดฟเดฟจึงได้รีบโยนกรีมโฮทิ้งไปพร้อมกับบอกว่าข้างในร้านนี้มีพ่อมดสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ครูจึงได้เปิดประตูเข้าไปดูในร้านแต่เธอก็ไม่พบอะไรแถมภายในร้านยังดูใหม่กว่าตอนที่เดฟเข้าไปอีกด้วยครูจึงได้พูดออกมาว่า กุเรื่องไม่ควรนะไปได้แล้วหลังจากนั้นเดฟก็ย้ายโรงเรียนและยังต้องรับการบำบัดสภาพจิตส่วนแหวนมังกรก็กลายเป็นแค่ของชิ้นหนึ่งในช่องเก็บของสิบปีต่อมาเดฟได้โตขึ้นถึงวัยมหาลัยแล้วแถมเขายังเป็นหนุ่มหัวดีที่เก่งเรื่องฟิสิกส์เอามากๆและวันหนึ่งเขาก็บังเอิญได้พบกับรักแรกของเขาอีกครั้งเดฟจึงได้ใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักกับเบเก้อีกครั้งขณะเดียวกันไหโบราณที่ผนึกพ่อมดทั้งสองก็เริ่มขยับไปมาพร้อมกับปลดปล่อยฮอวัดออกมาฮอวัดจึงได้รีบอุ้มไหโยนทิ้งลงตึกไปทันใดนั้นบาลทาซ่าก็ถูกปลดปล่อยออกมาได้ทันเวลาอย่างฉิวเฉียดจากนั้นบาลทาซ่าก็ใช้พลังตามหาเดฟแต่ทว่าฮอวัดดันเจอตัวเดฟก่อนเขาจึงได้เริ่มข่มขู่เดฟบอกให้ส่งกรีมโฮมาแต่เดฟก็ไม่รู้ว่ากรีมโฮไปอยู่ที่ไหนแล้วเขาจึงได้รีบวิ่งหนีแต่ฮอวัดก็เสกหมาป่าออกมาไล่ล่าเดฟและในขณะที่หมาป่ากำลังจะตรงเข้าขย้ำเดฟบาลทาซ่าก็ใช้พลังทำให้หมาป่ากลายเป็นลูกหมาแล้วบาลทาซ่าก็บินมาพร้อมกับนกอินทรีเหล็กตรงเข้าจู่โจมใส่ฮอวัดใช้เวทมนต์ทำให้ฮอวัดช้าลงก่อนที่เขาจะรีบบอกให้เดฟขึ้นมาบนหลังนกเหล็กและพาบินออกไปเดฟก็รู้สึกงงมากเพราะเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาจึงได้บ่นพึมพำกับตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงบาลทาซ่าที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้บอกให้เดฟสงบสติลงก่อนแต่เดฟก็ไม่ฟังเขาได้ระเบิดอารมณ์ออกมาพร้อมกับพูดว่าพ่อคุณอย่ามาทำอะไรแบบนี้กับผมอีกคุณรู้บ้างไหมว่าสิบปีมานี้ผมต้องเจอกับอะไรบาลทาซ่าก็บอกว่าฉันสิสิบปีมานี้ต้องติดอยู่ในไหแล้วบาลทาซ่าก็เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆให้เดฟฟังแต่เดฟก็บอกว่าผมอยากเป็นแค่คนธรรมดาและผมอยากจะลืมเรื่องเมื่อสิบปีก่อนไปให้หมดบาลทาซ่าจึงได้ใช้เวทมนต์เสกให้ตู้เก็บของของเดฟตกลงมาจากฟ้าพร้อมกับนำแหวนออกมาเอ่ยถามเดฟว่าถ้านายอยากลืมแล้วทำไมนายยังเก็บแหวนนี้ไว้เดฟก็ตอบไม่ได้แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีบาลทาซ่าจึงได้ยื่นข้อเสนอให้เดฟช่วยตามหากรีมโฮแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไม่ยุ่งกับเดฟอีกเดฟจึงได้ยอมตกลงจากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกเดินทางระหว่างทางบาลทาซ่าก็ได้เนียนสอนเวทมนต์ให้เดฟไปด้วยเขาได้บอกเดฟว่าพ่อมดสามารถควบคุมสสารในสมองทำให้ใช้พลังจากสมองถึง หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งที่มนุษย์ใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เดฟเข้าใจเรื่องอนุภาคฟิสิกส์เป็นพิเศษนั่นก็บ่งบอกได้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้วบาลทาซ่าก็สอนคาถาเสกไฟให้แก่เดฟขณะเดียวกันฮอวาร์ดก็ได้ใช้พลังตามรอยกรีมโฮจนได้รู้ว่ามีหญิงชราชาวจีนคนหนึ่งเก็บกรีมโฮไปเขาจึงได้ตามรอยไปต่อขณะเดียวกันในด้านของบาลทาซ่ากับเดฟทั้งสองนั้นก็เดินทางมาถึงที่ไชน่าทาวน์แล้วแต่ทว่าเขาก็ช้ากว่าฮอวาร์ดไปหนึ่งก้าวฮอวาร์ดจึงได้ทำการปลดปล่อยซารอนพ่อมดชั่วร้ายในคุกชั้นที่สองออกมาแล้วซารอนก็ใช้พลังจู่โจมใส่บาลทาซ่าบาลทาซ่าก็รีบกันไว้และใช้พลังโต้กลับจนทำให้ซารอนปลิวออกนอกหน้าต่างไปลงไปพบกับเดฟบาลทาซ่าจึงได้รีบบอกให้เดฟหนีซารอนที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้ร่ายเวทมนต์ทำให้มังกรเชิดกลายเป็นมังกรจริงๆไล่ล่าตามเดฟไปบาลทาซ่าจึงได้รีบใช้พลังล็อกตัวฮอวาร์ดไว้พร้อมกับแย่งกรีมโฮมาแล้วบาลทาซ่าก็รีบโดดลงไปหาเดฟซึ่งตอนนี้เดฟนั้นก็กำลังตกที่นั่งลำบากแบบสุดๆบาลทาซ่าจึงได้บอกว่าขั้นแรกของการใช้เวทมนต์คือการทำจิตใจให้ว่างเดฟก็ลองทำตามจนในที่สุดเขาก็สามารถเสกไฟออกมาเผามังกรได้เปิดโอกาสให้บาลทาซ่าได้ปิดฉากซารอนตอนนี้เดฟจึงรู้สึกประทับใจมากกับเวทมนต์แรกของตัวเองจากนั้นบาลทาซ่าก็ขอแหวนคืนจากเดฟทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้แต่ทว่าตอนนี้เดฟกลับรู้สึกสนใจในเวทมนต์ขึ้นมาบ้างแล้วเขาจึงได้พูดออกมาว่าคือว่าผมอยากจะเรียนรู้เพิ่มอีกบาลทาซ่าจึงถึงกับยิ้มออกมาจากนั้นเดฟก็พาบาลทาซ่าไปที่อุโมงค์ใต้ดินห้องทดลองลับของเขาบาลทาซ่าจึงได้นำคัมภีร์เวทออกมาแล้วเริ่มสอนสิ่งต่างๆให้เดฟได้เข้าใจในพลังเวทมนต์มากขึ้นบอกถึงเทคนิคและวิธีการต่างๆแบบไม่มีกักเดฟก็ตั้งใจเรียนรู้เป็นอย่างมากลองผิดลองถูกฝึกฝนเวทมนต์ซ้ำๆจนเขาพอจะเริ่มคุ้นเคยกับเวทมนต์ขณะเดียวกันฮอวาร์ดก็ได้ออกตามหาเดรกทายาทสายตรงของมอร์แกนเดียนเพื่อที่จะสอนเวทมนต์ให้เขารับมือกับเดฟผู้เป็นทายาทแห่งพลังเมอร์ลินในด้านของเดฟระหว่างการพักฝึกเขาก็ได้ใช้เวลานี้ตรงไปหาเบกกี้แต่แล้วขณะที่ทั้งสองกำลังเดินพูดคุยกันโจรก็ตรงมาปล้นเบกกี้เดฟที่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้าวิ่งไล่ตามโจรไปใช้เวทมนต์บังคับถังขยะเหล็กมาฟาดใส่โจรจนสลบไป แล้วเขาก็รีบนำของของเบกกี้กลับมาคืนเธอ เบกกี้จึงรู้สึกประหลาดใจมาก เธอคิดไม่ถึงเลยว่าเดฟจะสู้กับโจรร่างใหญ่ได้ เบกกี้จึงได้พูดออกมาว่า เธอมีอะไรดูแปลกไปยังไงก็ไม่รู้ แล้วเบกกี้ก็ขึ้นรถไฟไป ก่อนไป เดฟก็รีบเสนอตัวจะติวฟิสิกส์ให้ หากเบกกี้ต้องการ เบกกี้ก็ตอบตกลง เดฟจึงรู้สึกดีใจมาก แต่แล้วบาลทาซ่าก็โผล่มาจากด้านหลัง พร้อมกับพูดว่ารักทำให้เสียสมาธิ การเป็นจอมเวทต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุด แล้วบาลทาซ่าก็พาเดฟกลับไปเรียนเวทมนต์ต่อ แต่แล้วขณะฝึกเบกกี้ก็มาตามนัด บาลทาซ่าจึงรู้สึกแย่เล็กน้อย แต่เขาก็ยอมให้เดฟใช้เวลาสุดโรแมนติกกับเบกกี้ จนทำให้โลกของเดฟกลายเป็นสีชมพูหวานแหวว แต่แล้วอยู่ๆเดรกก็ตรงมาหาเดฟตามด้วยฮอวาร์ด เดฟจึงได้รีบวิ่งหนีทันที แต่ฮอวาร์ดก็ใช้พลังลากตัวเดฟกลับมา ก่อนที่เขาจะเอ่ยถามถึงเรื่องกรีมโฮและผู้หญิงที่ถูกกักขังด้านในนั้น แต่เดฟก็ไม่รู้เรื่องของผู้หญิง ฮอวาร์ดจึงได้รู้ว่าบาลทาซ่ายังไม่ได้เล่าเรื่องของมอร์แกนนาให้เดฟฟัง แล้วฮอวาร์ดก็พูดขู่เดฟให้เขาบอกที่ซ่อนของกรีมโฮมา แต่เดฟก็ไม่ยอมบอก ทันใดนั้นบาลทาซ่าก็ตรงมาพร้อมกับใช้พลังเหวี่ยงเดรกจนไปติดกับผนัง แล้วบาลทาซ่าก็เริ่มต่อสู้กับฮอวาร์ดจนเขาสามารถพาเดฟหนีออกไปได้ เดฟจึงได้เอ่ยถามถึงเรื่องของผู้หญิงที่อยู่ในกรีมโฮบาลทาซ่าจึงได้เล่าเรื่องราวของมอร์แกนนาให้เดฟฟัง และเมื่อฟังจบเดฟก็เอ่ยถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้พาเมอร์ลิเนียนนั่นล่ะ บาลทาซ่าก็ตอบว่าเมอร์ลินมีศิษย์ทั้งหมดสามคน ฉันคือหนึ่งในนั้น อาจารย์ร่ายเวทมนต์ให้ศิษย์ไม่แก่เฒ่า จนกว่าจะพบจอมเวทที่สืบทอดพลังของอาจารย์ รับช่วงแหวนมังกร บางส่วนในตัวเธอ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มีสายโลหิตร่วมกับเขาอยู่ มันคือลิขิตของเธอ เธอคือคนเดียวที่สามารถสังหารมอร์แกนนาได้ เดฟก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อ และเขาก็เริ่มคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ค่อยสนุกแล้ว เขาจึงคิดอยากจะเลิก แต่บาลทาซ่าก็พูดออกมาว่า ฉันบอกแล้วว่าไม่อาจถอนตัวกลับ นายปฏิญาณแล้ว นานกว่าพันปีที่ฉันตามหานาย สู้กับทัพมอร์แกนเนียน ปกป้องกรีมโฮ นายจะต้องก้าวขึ้นเป็นพาเมอริเนียน ปลดฉันจากภาระนี้ เดฟก็รู้สึกเห็นใจบาลทาซ่า เขาจึงได้ฝึกเวทมนต์ต่อ พร้อมกับเอ่ยถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าเขาขึ้นเป็นพาเมอริเนียนแล้วบาลทาซ่าก็ตอบว่าเมื่อใดที่นายไม่ต้องพึ่งแหวนในการร่ายเวทเมื่อนั้นก็แปลว่านายพร้อมแล้วแต่แล้วเมื่อเดฟมองดูนาฬิกามันกลับถึงเวลาที่เขานัดเบกกี้ไว้เขาจึงได้หยุดฝึกก่อนบาลทาซ่าก็ยอมตกลงจากนั้นเดฟก็ลงมือใช้เวทมนต์ทำความสะอาดห้องทดลองนี้ราวกับเจ้าหญิงดิสนีย์ก่อนที่เขาจะได้ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่ทว่าเนื่องจากเขายังควบคุมพลังได้ไม่ดีพอจากที่จะสะอาดจึงยิ่งวุ่นวายและสกปรกกว่าเดิมแถมเดฟก็ไม่สามารถสั่งให้พวกไม้ถูพื้นหยุดได้เมื่อเบกกี้มาถึงเดฟจึงจำเป็นต้องบอกเธอให้กลับไปก่อนเบกกี้จึงรู้สึกงงมากแล้วเดฟก็รีบปิดประตูและหันไปจัดการกับปัญหานี้จนเขาเกือบจะถูกไฟช็อตตายแต่แล้วทันใดนั้นบาลทาซ่าก็ใช้พลังสลายเวทมนต์ของเดฟก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่าเธอย่ำยีศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์เวทมนต์ไม่ใช่ของเล่นอย่ามักง่ายใช้แต่ทว่าไม่ว่าบาลทาซ่าจะพูดอะไรออกมาตอนนี้มันก็ไม่เข้าหัวเดฟอยู่ดีเพราะตอนนี้เดฟรู้สึกแย่แบบสุดๆเพราะแค่ไม้ถูพื้นเขายังควบคุมไม่ได้บาลทาซ่าจึงได้บอกว่าเลิกกังขาและเชื่อมั่นในตัวเองได้แล้วแต่เดฟก็ทำไม่ได้แล้วเดฟก็เริ่มตัดพ้อออกมาก่อนที่เขาจะเดินไปหาเบกกี้ซึ่งเบกกี้นั้นก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเขาเลยเธอยังคงให้โอกาสเดฟจนทำให้เดฟอารมณ์ดีขึ้นและใจเย็นลงขณะเดียวกันเดรกก็ได้ปลอมตัวเป็นเดฟตรงมาที่ห้องทดลองลับก่อนที่จะใช้พลังเล่นงานบาลทาซ่าและมัดเขาไว้ตามด้วยฮอวาดได้เดินตรงเข้ามาใช้พลังตามหากรีมโฮบาลทาซ่าจึงได้พูดออกมาว่าเราเคยร่วมรบกันนะฮอวาดก็บอกว่าหลังจากนั้นอะไรก็เกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะเมื่อเวโรนิก้าเลือกแกแทนที่จะเลือกข้าครั้งนี้ข้าจะให้แกทนดูโลกของแกพังพินาศไปต่อหน้าต่อตาแต่เมื่อพูดจบบาลทาซ่าก็สามารถใช้พลังคลายพันธนาการได้เขาจึงไม่รอช้าโจมตีใส่ฮอวาดแต่เรกก็ใช้พลังสกัดบาลทาซ่าไว้ฮอวาดจึงได้ใช้โอกาสนี้เสกมีดไปทางบาลทาซ่าแต่แล้วทันใดนั้นเดฟก็ตรงมาช่วยบาลทาซ่าไว้ฮอวาดกับเดรกจึงได้รีบวิ่งออกไปจากนั้นเดฟก็ช่วยบาลทาซ่าไล่ล่าตามเอากรีมโฮคืนมาแต่ทว่าฮอวาดก็ได้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนให้หญิงคนหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเวโรนิก้าจนทำให้บาลทาซ่าหลุดโฟกัสจากฮอวาดหันมาจ้องมองนางอย่างละสายตาไม่ได้ฮอวาดจึงได้ใช้โอกาสนี้หลบหนีไป จากนั้นฮอวาร์ดก็หักหลังเดฟโดยการดูดพลังทั้งหมดของเขาตามด้วยเปิดคุกกรีมโฮชั้นของอาบิเกลแม่มดชั่วร้ายแล้วฮอวาร์ดก็สั่งให้อาบิเกลไปจับตัวเบกกี้มาและเมื่อนางทำงานเสร็จฮอวาร์ดก็หักหลังนางดูดพลังของนางมาจนหมดเพราะเขาต้องการใช้พลังเวทจำนวนมากมาปลดปล่อยมอร์แกนนาแต่ทว่าการที่จะปลดปล่อยยังต้องใช้พลังจากจอมเวทอีกหนึ่งคนฮอวาร์ดจึงได้ทำตามแผนต่อไปคือรอให้เดฟกับบอทาซ่ามาซึ่งเมื่อทั้งสองมาถึงฮอวาร์ดก็ได้วางกับดักให้บอทาซ่าตกลงไปในมนหลุมดูดส่วนเดฟฮอวาร์ดก็พาเบกกี้มาข่มขู่ให้เดฟส่งแหวนมังกรมาเดฟจึงได้ยอมส่งให้ฮอวาร์ดก็รู้สึกพอใจมากปล่อยตัวเบกกี้และเดินออกไปจากนั้นบอทาซ่าก็เดินตรงเข้ามาและเมื่อเขาเห็นว่าเดฟยืนอยู่กับเบกกี้เขาก็พอจะเดาสถานการณ์ได้เขาจึงได้รีบออกไปเตรียมตัวรับศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึงส่วนเดฟเขาก็ได้ตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้เบกกี้ฟังซึ่งเบกกี้ก็รับได้และเธอยังได้เลือกที่จะช่วยเดฟจัดการฮอวาร์ดเดฟจึงยิ่งหลงรักเบกกี้จากนั้นเดฟก็รีบตรงกลับไปที่ห้องแลบเพื่อเตรียมเครื่องมือเพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวทมนต์แล้วแต่เขายังมีความรู้เรื่องฟิสิกส์และเขาก็รู้ดีว่าพลังที่ฮอวาร์ดครอบครองอยู่ตอนนี้มันก็เหมือนกับตัวนำไฟฟ้าชั้นดีขณะเดียวกันฮอวาร์ดก็เริ่มใช้พลังร่ายคาถาปลดปล่อยมอร์แกนนามอร์แกนนาจึงค่อยๆออกมาจากคุกอาคมแล้วนางก็เริ่มร่ายคาถาทำพิธีปลุกวิญญาณสร้างกองทัพบาลทาซ่าที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตรงมาขัดขวางนางทันทีแต่ทว่าฮอวาร์ดก็ได้ใช้พลังผลักบาลทาซ่าออกไปทั้งยังได้เสกให้รูปปั้นกระทิงเหล็กมีชีวิตขึ้นมาไล่ล่าบาลทาซ่าบาลทาซ่าจึงได้รีบวิ่งหนีแต่แล้วทันใดนั้นเดฟก็ตรงมาพร้อมกับกดปุ่มส่งกระแสไฟฟ้าไปช็อตใส่ฮอวาร์ดซึ่งมันก็ได้ผลแบบเกินคาดจนทำให้ฮอวาร์ดต้องโยนคาถาทิ้งไปเปิดโอกาสให้บอทาซ่าได้เล่นงานฮอวาร์ดแล้วนกอินทรีเหล็กก็บินตรงมาลากกระทิงเหล็กขึ้นฟ้าไปบาลทาซ่าจึงได้ตะโกนออกมาว่าขอบใจมากนะขณะเดียวกันเบกกี้ก็ได้จัดการพังจานดาวเทียมที่ฮอวาร์ดใช้เป็นตัวสื่อพลังให้มอร์แกนนาจนทำให้มนต์ปลุกวิญญาณได้ย้อนกลับและเกิดระเบิดขึ้นบาลทาซ่าที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตรงไปที่ร่างของเวโรนิก้าเพื่อเช็คว่าเธอยังอยู่ไหม และผลก็ปรากฏว่าวิญญาณยังอยู่ทั้งสองดวงบาลทาซ่าจึงได้ใช้พลังดูดวิญญาณของมอร์แกนามาไว้ในร่างของเขาแล้วบาลทาซ่าก็ขอให้เดฟขังเข้าไว้ในคุกอาคมแต่เดฟก็ทำไม่ได้แต่แล้วทันใดนั้นมอร์แกนาก็ออกมาจากร่างของบาลทาซ่าได้นางจึงได้ลงมือปล่อยพลังใส่บาลทาซ่าเดฟที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตรงมาปกป้องบาลทาซ่าไว้จนทำให้ทุกคนรู้สึกประหลาดใจมากเพราะตอนนี้เดฟได้ปล่อยพลังป้องกันออกมาโดยไม่ต้องใช้แหวนเดฟจึงมีความมั่นใจมากขึ้นจากนั้นเดฟก็ตรงเข้าต่อสู้กับมอร์แกนาโดยที่เขาได้หลอกล่อนางทำเป็นถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวก่อนที่เขาจะใช้พลังควบคุมสายไฟเพื่อสร้างสนามพลังคลื่นสายฟ้าส่งผลกับวิญญาณโดยตรงจนทำให้มอร์แกนาที่มั่นใจในพลังได้พลาดท่าถูกไฟทั้งเมืองช็อตใส่ตามด้วยเดฟได้ปล่อยคลื่นพลังใส่นางแบบรัวๆแบบไม่ต้องพักจนทำให้ร่างวิญญาณของมอร์แกนาสลายหายไป แต่แล้วเมื่อภารกิจสำเร็จบาลทาซ่าก็ลาจากโลกนี้ไปเดฟจึงรู้สึกแย่มากพูดออกมาว่าไม่มันต้องจบสวยกว่านี้แล้วเดฟก็จัดการใช้พลังไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจของบาลทาซ่าให้กลับมาเต้นอีกครั้งและมันก็ได้ผลเวโรนิก้าจึงรู้สึกดีใจมากส่วนบาลทาซ่าเขาก็กล่าวขอบคุณเดฟก่อนที่เขาจะจูบกับเวโรนิก้ายอดรักเพียงหนึ่งเดียวของเขาที่รอมาเป็นพันปีสักพักหนึ่งเบกกี้ก็ได้ตรงมาเดฟจึงได้ตรงไปจูบเธอบ้างไม่น้อยหน้าอาจารย์เลยแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงแล้วนะคะกับเรื่องศึกอภินิหารพ่อมดถล่มโลกเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย